แต่แม่เชื่อว่า หลักของการเฮ็ดเกษตรนี่ถ้ายึด หลักของพ่อหลวง เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างจั่งใดก็รอด แม่นเจ้าสิมักหรือบ่มักถ้าเจ้ายึดหลักตัวนี้นั่นรอด แล้วก็ มันสิมีหลายๆคนที่ ถามเฮาว่า แล้วถ้าสมมุติว่าข้อยเฮ็ดไปแล้วข้อยบ่มักข้อยหยุดได้บ่ แม่การันตีได้เลยว่า จั่งใดเจ้าก็บ่หยุด เพราะเจ้าเห็นผลงานเจ้ามีแต่กำลังใจเจ้าสิเกิด ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ที่ติด ไอ้เกี่ยวแก่กับเรื่องนี้นะคะติดว่า เฮามาเฮ็ดเกษตรโดยที่เหมือนกับสถานการณ์บ้านเมืองมันบังคับ แล้วเฮาสิเฮ็ดไปได้บ่ได้ เชื่อเหลือเกินว่าได้ ตัวสำคัญมันก็คือเฮา ค้นหาตัวตนเฮาให้มันพ้อน่ะนะ แค่เฮาบ่ได้ซื้อกินมันก็เป็นกำไรละลูกเฮาบ่มีรายจ่ายออกถือว่าเฮาได้กำไรแล้วกำไรชีวิตตัวสำคัญคืออากาศแล้วก็ครอบครัวเฮาก็อบอุ่นนำก็อยู่นำกันนำหมู่นี้ก็มีแต่ปูแต่ปลามีแต่ของกินของอยาก
ครับ
ก็คือเฮาเฮาเฮ็ดจั่งซี้นะลูก ตัวนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามาชม สุดยอดแปลงสวนผสมผสานของจังหวัดอุบลครับ ตามพ่อนิวเฮามาชมแปลงของคุณแม่อรุณรัตน์จำปาเทพครับ พิกัดแปลงเพิ่นก็อยู่บ้านนาเจริญครับตำบลคันไร่อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับเจ้าของแปลง คุณแม่อรุณรัตน์จำปาเทพสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ของดีเมืองอุบล สุดยอดสวนผสมผสาน อันนี้ฐานเลี้ยงกบบ่ครับ
แม่นค่ะ
ฐานเลี้ยงกบ งามเนาะแม่เนาะ
เพิ่นกำลังสิใหญ่ค่ะ
ครับ กบจักเดือนแล้วครับนี่
สองเดือนจ้ะ
กบสองเดือน งามปานกบหน้าเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
แนมเบิ่ง
เพิ่นเป็นกบผสมนำลูกเพิ่นเป็นพันธุ์ผสมนำ
พันธุ์หยังครับนี่แม่
เขาเอิ้นพันธุ์อิหยังล่ะผสมกับกบนา
ผสมกบหน้า
แม่นค่ะ
บ่อนี่เลี้ยงกบได้จักตัวครับ
เลี้ยงได้เป็นพันพู้นเดะลูก คือแม่สิแบ่งไว้เป็นสองล็อกนะ ล็อกฝั่งหนึ่งเราใส่เป็นเลี้ยงกบฝั่งหนึ่งเราสิเลี้ยงแหนแดง แต่ว่าบัดเวลาเราเพาะพันธุ์กบเราก็ ก็รื้อแหนแดงออกจั่งซี้นะ เพราะว่าอยู่นี่กบเราสิได้ให้กินทั้งแหนแดงแล้วก็ให้กินทั้งอาหารเม็ด
ครับ
แล้วก็กินแบบของที่มีอยู่ในในนี่ล่ะใส่ปลาแหน่ เป็นปลาเล็กปลาน้อยแหน่จั่งซี้นะ
นะครับพี่น้องครับอ่อนซ่อนแต่บอนี่แล้วครับเนี่ย ผมเห็นใน YouTube จนผมอดใจบ่ได้นะครับ
ผมก็เลยนำก้นมา
ได้นำกวนพอนิ้วมาครับเนี่ย อ่อนซ่อนแห้งครับ <laughs> เอาแม่ไปจังใดมาจังใดตอนแรกก็ได้มาเริ่มเฮ็ดเกษตรครับแม่ครับ
ก็ศึกษานี่ล่ะลูก ศึกษาจากโครงการในพระราชดำริ แล้วเราก็เป็นคนไปบ่อยมาบ่อย ไปดูมาดูจั่งซี้นะ ก็คือโดย หลักๆอยู่แล้วเราก็เป็นลูกเกษตรกรอยู่แล้วพ่อแม่พาเฮ็ดไร่ไถนา แต่มันหันมีจุดหนึ่งที่ เราอยากให้มันเกิดก็คือ แต่ก่อนเราเป็นเด็กน้อยเราสิเห็นป่าไม้เราสิเห็นกบเห็นเขียดโตน้ำจ้ำแจ้มจ้ำแจ้มยามเราดำไร่ดำนาผลปรากฏว่าบรรยากาศแบบนั้นมันหาย แล้วก็เรื่องการเป็นการอยู่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนี่ล่ะ มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันประกอบกัน แล้วก็เฮ็ดให้เรามาหวนกลับมา ค้นคว้าแล้วก็มาศึกษา ว่าสรุปแล้วเรื่องคือเรามักหยังจั่งซี้นะลูก แต่บางคนเห็นหมู่เฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำหมู่โดยที่เจ้าของบ่ บ่ชั่งใจเจ้าของเบิ่งก็เฮ็ดได้ก็บ่ได้ บ่ได้ผลงานเฮ็ดไปแล้วก็ คือมันบ่ระเบิดจากข้างในนะเฮ็ดไปแล้วมันก็บ่ได้คุณภาพเท่าที่ควรจั่งซี้นะแต่คือแม่นี่แม่มันระเบิดออกจากข้างในอีหลีคือเราอยากเฮ็ด เพราะว่าเราเห็นแล้วว่า โลกมันก็เปลี่ยนไปหลายเนาะ สภาพแวดล้อมมันก็เปลี่ยนการกินการอยู่การใช้ชีวิตของคนมันเปลี่ยน และอีกอย่างหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บในช่วงตอนนั้นที่แม่มาอยู่กับพ่อใหม่ๆจั่งซี้ เพิ่นพาเล่นสารเคมีหนักหลายและเฮ็ดให้เราเหมือนกับเราสิเป็นรอยนะ ฝั่งทางซ้ายนี่คือไปเบิดเป็นซีกเลย และคือยาฆ่าหญ้าแหน่ยาฆ่าหมากหอยแหน่ปุ๋ยเคมีแหน่จั่งซี้นะ ผสม ไอ้ยาฆ่าหญ้าฉีดไกลโฟเซตจั่งซี้เราบ่ได้เป็นผู้ฉีดแต่ว่าหั้น พ่อบ้านเป็นผู้ฉีดเราก็ต้องดึงสายแม่นบ่ล่ะ มันก็เฮ็ดให้เราเอ้าเป็นหยังสิ่งที่เราบ่เคยเฮ็ดมาตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยก็ต้องมาเฮ็ดจั่งซี้นะมันก็เฮ็ดให้เรากลับมาหวนคิดว่า แล้วสมมุติว่าเฮ็ดแบบแต่พ่อแต่แม่มันสิบ่ได้กินอีหลีบ่จั่งซี้นะก็เลยว่าเอาซั้นนะเราก็กลับมาเริ่มใหม่ก็เลยมาคุยกันกับพ่อบ้านว่าถ้าสมมุติว่าเจ้าก็ลอยข้อยก็ลอยแล้วไผสิเบิ่งลูกไผสิเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ คันเป็นรอยแล้วคันเกิดเจ้าก็ตายข้อยก็ตายคันเจ้าตาย ก็ยังข้อยคันเกิดข้อยก็ตายไผสิเบิ่งลูกไผสิเบิ่งพ่อเบิ่งแม่จั่งซี้นะก็เลยมาคุยกันแล้วก็หักดิบเสียเลยคือเรา เอาออกจากสารเคมีทุกชนิดคือหักดิบเสียเลยปุ๋ยเคมีเราก็บ่ใช้ ยาฆ่าแมลงทุกอย่างเราก็บ่ใช้แต่เรามาศึกษาจากในหนังสือ ในปีนั้นนะคะ เรามาศึกษาว่าเราเฮ็ดจั่งใดเราสิ เราสิรอดจั่งซี้นะ
ครับ
แรกๆมันก็อาจสิลุ่มๆดอนๆลูกมันก็อาจสิบ่ทันได้ผลแต่พอเราเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันก็ ธรรมชาติเนาะของธรรมชาติมันก็จั่งใดมันก็ดีอยู่แล้วล่ะมันสิบ่คือเราเฮ็ดพวก ฉาบฉวยจั่งซี้นะ
ครับ
ถ้าเรามาเฮ็ดแบบนี้นั่นคือความยั่งยืนมันมีจั่งซี้นะ
แสดงว่าระเบิดจากข้างในอีหลี
แม่นค่ะระเบิดจากข้างในอีหลี
<laughs>
คือเฮาอยากเฮ็ดนั่นนะลูกอยากเฮ็ดแล้วเฮาก็มาศึกษาในหนังสือเฮามาอ่านเฮามาค้นคว้าเฮามาเรียนรู้แนวใดที่เฮาสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้สภาพการเป็นอยู่สภาพสิ่งแวดล้อมองค์ความรู้ของแต่ละคนนี่มันบ่คือกันแม่นบ่สภาพพื้นที่เฮามันก็บ่คือกันเฮาก็ต้องมาศึกษาแบบว่า
ครับ
สภาพพื้นที่เฮาแบบนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดให้เฮาอยู่รอดจั่งซี้ แล้วตัวสำคัญเฮาคือเงินเงินทุนเฮาบ่มีนะลูกเฮาก็ต้องคอยเฮ็ดคอยทำไป
ครับ
จั่งซี้
เอาตอนแรกแม่ว่าเริ่มต้นแบบบ่มีเงินทุนแม่เริ่มต้นมาได้จั่งใดครับเอา
เริ่มต้นแบบบ่มีเงินทุน ก็คือแม่ขอได้ลูก
ครับ
ขอเบิดซุอย่างเลย ขอก็แม่นเอาไปแลกก็แม่นต้นกล้วยก็ ขอนำพวกหมู่หมู่หมอลำหมอลำมนเทียนเพิ่นก็ให้มาสามสิบหน่อ พันธุ์ปลาก็ขอของ พ่อใหญ่ตำรวจพ่อใหญ่ซ่านเพิ่นก็ให้มาเพิ่นลิตนศาสตร์เพิ่นก็ให้จั่งซี้นะ พันธุ์บักหอยก็ไปเก็บเอาเองไปเก็บเอาอยู่น้ำเขื่อน คือทุกอย่างมันบ่ได้ใส่ต้นทุนนะลูกแต่สิใส่ต้นทุนหลักๆอีหลีก็คือขุดสาที่ว่ามาถมนั่นล่ะ ที่แรกๆนั่นคือได้ใส่ต้นทุนแล้วที่นี่ต่อมาเฮาก็จั่งได้มีเงินทุนหมุนเวียนในนี่ก็คือเริ่มแรกเฮาก็มา ปลูกบัวก่อนงานสองงานเบิ่งก่อนปลูกบัวปลูกบวบจั่งซี้นะค่ะ ก็มาเฮ็ดเริ่มต้นจากพืช พืชอายุสั้นก่อน แล้วเฮาค่อยเอามาลงเป็นพืชหลัก เฮาสิมีทั้งพืชหลักพืชรอง พืชอายุสั้น พืชระยะยาวจั่งซี้นะไม้ผล เฮาก็จั่งค่อยไปเป็น step step ไปที่แรกๆก็คือเฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่เฮาบ่บ่ต้องได้ซื้อผักหอมล่ะเก่าก่อนขั้นแรก คือของใช้ที่เฮาสิกินกินเดี๋ยวนี้กินคาบนี้เฮาก็ต้อง อย่าให้มันได้ซื้อจั่งซี้นะเพราะว่าการที่เฮาไปซื้อบ่แม่นว่าเฮาสิได้กินของดีเงินเฮาเสียแต่ว่าสุขภาพเฮาแย่จั่งซี้นะ ก็จั่งได้มาเริ่มมาลงมือ ก็เริ่มจากน้อยๆไปหาหลายก่อนนะลูก
ครับ
เริ่มแรกก็ซื้อกบลูกกบกิโลหนึ่ง กิโลละร้อยห้าสิบ ปีนั้นนะ ซื้อลูกกบกิโลหนึ่งมากะมาก็มาพอเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงมาเอ้ามันเป็นรายได้ตัวนี้บ่แม่นว่าแต่เฮากิน พี่น้องมาเยี่ยมยามกันก็ได้กินแล้วก็ส่วนหนึ่งเฮาก็ได้ขายจั่งซี้นะ ก็มันก็เป็นเป็นเรื่องที่มันบริหารจัดการได้มันก็เฮ็ดให้เฮาเออมันมี เขาเอิ้นว่าหยัง คันผู้ใดไปใส่มองคันน้ำมองได้ย่อยใส่สวนนอง ก็คือฮอดมองเฮาเฮ็ดเกษตรนี่พอเฮาขุดปากกระจกลงไปแล้วปลูกฝังหยังลงคันเฮาเห็นเขาเขียวขึ้นมาปั๊บ เฮ็ดอันใดเป็นบ้านำอันนั้นผู้เฒ่าเพิ่นว่าแม่นอีหลี
ครับ
คันไปวนว่ายนำแนวอื่นก็เป็นบ้านำแนวอื่นจังซี้นะลูก
เรามักอันใดเราก็หมกมุ่นนำอันนั้นล่ะ
แม่นหมกมุ่นนำอันนั้นค่ะคันถ้าเฮาอยากซื้อเลขแม่นบ่กลางคืนมาบ่แม่นอิหยังก็ฝันหาแต่เลขแม่นบ่ล่ะ <laughs> คือจั่งซี้นี่คือลักษณะแบบนี้นี่ คือแม่เลี้ยงบักหอยจังซี้เพราะว่าแม่เป็นคนมักกินบักหอย
ครับ
แม่ก็ไปหามาเฮาก็มาเฮ็ดที่แรกเฮาก็เลี้ยงแบบปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วแต่ตามใจสันให้มันหากินแบบบุฟเฟ่ต์พอเฮาเฮ็ดไปโดนๆแล้วเฮาก็ว่าการที่เฮาให้มันกินแบบบุฟเฟ่ต์กับเฮาเอาเพิ่นมา ไว้ในที่ของเพิ่นแล้วเวลากินมันสิง่ายกว่าบ่ก็มาลองเฮ็ดเบิ่ง แล้วก็เฮาก็ศึกษาจากเวลาเฮาไปอบรมไปหันไปนี่แน่เฮาก็เอามา ไอ้ประยุกต์ใช้จั่งซี้นะจ้ะมันก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าอิหยังมันก็เริ่มสิลงล็อกลงโตจั่งซี้นะจ้ะ
ครับ อันนี้บักฮุ่งพันธุ์หยังครับแม่
อันบักฮุ่งสีทองลูกแรกๆกะหมู่ไหมาคือกันน้องไหมาปลูกบัดนี้เฮาก็เก็บเมล็ดพันธุ์เองเฮาก็เพาะขยายเอง
บักฮุ่งสีทอง บักฮุ่งกินดิบหรือว่ากินสุกครับเนี่ย
ค่ะ กินดิบก็ได้กินสุกก็ได้แต่บางคนเพิ่นว่า
บ่ได้ง่ายค่ะแซ่บ
มันตำบ่แต่มันก็บ่ยากสำหรับผู้ที่เฮ็ดอีหลีน่ะนะให้มันระเบิดจากข้างในนะลูกคือแม่นี่ระเบิดจากข้างในอีหลีอยากเฮ็ดอีหลี
ครับ
ก็จังได้เฮ็ดน่ะนะน้องน็อตว่าแม่สิเฮ็ดหยังนี่
แม่สิเฮ็ดหยังครับ
แม่สิเอาให้ปลากิน
เอาให้ปลานี่บ่ครับ
แม่นเบิ่งติล่ะนี่เบิ่งแม่สิเอาให้ปลากิน
<laughs> ปลาหยังครับนี่แม่
ปลาดุกจ้ะ
เอ้าปลาดุกก็กินบักบวบบ่ครับ
ปลาดุกกินหมกบวบเด้
โอ้โห
นี่
โอ้ปลูก
เห็นบ่คะ
ปลูกไว้ขอบสาจั่งซี้ก็ทั้งคนทั้งปลา
แม่นค่ะใหญ่บ่ทันค่ะ
บ่ครับ
ใหญ่บ่ทันยามแม่ไปงานอันประชุมอสมแน่แม่ก็เอาไปนำไปขายเทื่อละเก้าถุงสิบถุงก็เห็นเป็นเงินละเด้
ครับ
ทุกที่คือตลาดนะลูกว่าแต่เฮาตีงขิงออกไปก็เอาไปนำมันก็สามารถเลี้ยงตัวเฮาได้จังซี่นะ
โอ
นั่นเห็นบ่มัน้ปั๊มกันกินหมกบวบนะ
ครับครับโอ้กินโหดแฮงเนาะแม่เนาะ
ใหญ่บ่ทันลูก
ป๊าดครับ
คนกินแน่ปลากินแน่หมกบวบนี่ใหญ่บ่ทัน
ปกติบักปลาดุกเขากินบักบวบนำบ่แม่
บ่ลูกหม่องอื่นเขาก็บ่กินดอกมันก็พิเรนแน่แต่อยู่สวนหมอลำทำเกษตรนี่ล่ะ
<laughs> เอาแม่เฮ็ดจั่งใดปลาดุก
แม่ก็หัดเอานี่แหล้วเนาะ
หัดให้เขากินบักบวบนี่บ่ครับ
อุ้ยลูกหลาอันแม่หัดให้ฝรั่งกินข้าวเหนียว
<laughs>
หัดฝรั่งกินก้อยกุจี <laughs> หัดเอา
เอาหัดจั่งใดครับแม่เอา
ก็โยนให้เพิ่นกินที่แรกๆอ่ะก็ให้เพิ่นกินพวกบักฮวงสุกนั่นก่อนต่อมาเฮาก็มาเอาเป็นผักผลไม้อันอื่นจังซี่นะให้เพิ่นกินกินไปกินมาบัดนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นส่วนหนึ่งไปแล้วแม่นเอาไปขายค่ะมันบ่ขาดแม่ก็เอาลบมาแม่ก็มาโยนให้ปลากินแต่ว่าส่วนมากล่ะแม่บ่ได้ลบมาดอกลูกแม่แจกแม่แถมไปเลย
ครับ
เออก็สร้างมันเฮาก็ได้บุญนำยามไปเยี่ยมผู้เฒ่าก็เอาไปต้อนผู้เฒ่านำจังซี่นะคือเฮาเฮ็ดงานหลายอย่างนะลูกเฮ็ดงานเพื่อชุมชนเฮาก็เฮ็ดแต่เฮาก็อย่าสิลืมครอบครัวเจ้าของเฮาก็มาดูแลในจุดนี้นำจังซี่นะเอาที่แม่ก็บ่คิดว่าแม่สิได้ย่างมาฮอดไกลปานนี้ว่าซั่นซะ
โอ้ บ่ครับ
แม่นค่ะที่แรกเฮาคิดคิดแต่แค่ว่าเฮาเฮ็ดให้มีอยู่มีกินแล้วเฮาก็แบ่งปันให้กับชุมชนเพอแม่เฮ็ดงานอสมมานี่หลายปีแล้วนะลูกจนเพิ่นส่งให้ประกวดอสมดีเด่นระดับจังหวัดแม่ก็ติดของสาขาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพ
ครับ
เป็นอสมระดับจังหวัดอยู่ปีห้าแปดกับปีห้าเก้าเพิ่นส่งประเมินนะนะ
ครับ
แต่เฮาก็อยู่ในกับชุมชนเฮาก็ไปเห็นแล้วว่า ไอ้ผู้เฒ่านี่เป็นหยังเพิ่นคือเจ็บคือป่วย แล้วก็ลูกเต้าผู้สิได้ดูแลจั่งซี้เขาก็ไปทำงานอยู่ทางกรุงเทพก็ส่งเงินมาพ่อแม่ก็มาซื้ออาหารที่มันมีหวานมียากินจั่งซี้นะลูก เฮาก็เลยกลับมามองว่าถ้าสมมุติว่าเฮาไปเยี่ยมผู้เฒ่าแล้วเฮาได้ติดไม้ติดมือไปนำจักอย่างขี้ไร่กะหมักฮุงสุกจักหน่วย หมักมี่หมักม่วงเฮาได้เฮาเอาไปนำจั่งซี้สิเป็นการดีบ่เป็นการแบ่งปันแล้วก็แม่ก็เฮ็ดแบบนี้มาหลายปีแล้ว
ครับ
เฮ็ดเพื่อว่าแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้กินนำจั่งซี้นะจะได้บุญได้ลูกได้รับพรนำจั่งซี้นะ
<laughs> ครับ
ได้รับพรจากผู้เฒ่านำ
ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทั้งกินทั้งแจก
แม่นค่ะคือจั่งซี้นี่แม่ก็เอาเลขมงคลได้ลูก
ครับ
กกพร้าวจั่งซี้แม่ก็ปลูกวันที่สิบสองสิงหา จั่งซี้นะเป็นหมักมี่แม่ก็ปลูกในวันเกิดเจ้าของเป็นหมักม่วงแม่ก็เกิดก็ปลูกวันเกิดพ่อหลวงวันที่ห้าธันวาจั่งซี้นะ เฮาก็สิเฮ็ดเป็น
ครับ
เฮ็ดเป็นปฏิทินเฮ็ดเป็นตารางไว้เลยว่าเฮาปลูกวันที่เท่าใด มื้อใดมีความสำคัญแล้วก็ในโซนของไม้ป่าทั้งผุ่นปลูก ไม้ป่าในแปลงยางแม่ก็เฮ็ดไว้ว่า วันที่เท่านี้ไผเป็นผู้มาปลูกยาวงามเติบแล้วเด้มีโอกาสเดี๋ยวน้องนอดจังมาเบิ่งอีกทีหนึ่งแม่พาไปเบิ่งป่าใหม่
ครับ
ไม้ป่านะในในสวนสวนยางคือปลูกแซมกันขึ้นเลยเดี๋ยวมื้อนี้มันมืดแล้วมันสิบ่เห็นหุง
ครับผม
มื้อหน้าเฮาจังมาว่ากันใหม่
มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะแม่เนาะ
แม่นจังว่าเพราะว่าผ้ายางนี่บ่ ยางจังได๋เจ้าก็ยางบ่ทั่ว แต่ขนาดแม่ยางคู่มือแม่ยังยางบ่
<laughs>
โอ้ยสาวๆออกมาทำไมลูก
ตรงนี้ก็เป็นคอกเป็ด
ค่ะ
คอกเป็ดแม่เฮ็ดลงไปใส่ ใส่หน้าบัวได้บ่ครับ
ขี่บ่ได้ลงได้ลูก มันมีผ้าห้องอยู่สองชั้นพุ่น
บ่ครับ โอ้ ป๊าดกินโหดแฮงครับแม่ ปลาดุกจั่งซี้ เอาบัดยามเราสิจะจับขาย จับปลาดุกล้างบ่อเฮ็ดจั่งใดครับแม่นี่
ก็ปล่อยน้ำออกตามท่อเนี่ยลูกนั่นมันมีท่อ
ครับ
ระบายน้ำอยู่
ปล่อยน้ำออกเลย
แม่นค่ะ
แล้วเราจะจับเขาจั่งใดครับ คือสิจับ
ก็ตัดบัวออกกับบัวมันเบิดรอบมันเฮาก็ตัดออกคันจั่งซี้เฮาก็เอากระตาตักเอาแล้วลูก
โอ้ ครับ คันส่ำสิกินสิขายนี่ก็
กระตาตักเลยแม่นจ้ะ
ก็ตาตักเอา บัดยามสิล้างบ่อเราก็จั่งเอา ถ้า ถ้ายามเรารื้อบัว
แม่นค่ะ
บัวมันเบิดรุ่น
แม่นเบิดรุ่นเฮาก็จั่งค่อย จั่งค่อยรื้อออก
เราก็จะได้ปลานำบ่ครับ
แม่นค่ะ
<laughs> ไก่ไข่กับเป็ด เป็ดไข่บ่แม่ครับ โอ้ นี่ ไข่เต็มเลยครับ ม่วนนี่ก็เป็นอาหารเป็ดไปนำ
แม่นค่ะเป็นอาหารเป็ดไว้นำอ้าว
ครับ เทิงเป็ดเทิงปลาเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
กินไปเบิดเลยครับ อุดมสมบูรณ์แห้งอีหลีครับ
บ่คิดว่ามันสิมาไกลปานนี้น่ะนะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะลูก อย่าสิไปเอาเงินเป็นตัวตั้ง แม่บอกไว้เลยว่าอย่าเอาเงินเป็นตัวตั้ง ตัวสำคัญมันก็คือเฮา ค้นหาตัวตนเฮาให้มันพอน่ะนะ แค่เฮาบ่ได้ซื้อกินมันก็เป็นกำไรละลูกเฮาบ่มีรายจ่ายออกถือว่าเฮาได้กำไรแล้วกำไรชีวิตตัวสำคัญคืออากาศแล้วก็ครอบครัวเฮาก็อบอุ่นนำ คือแม่บ่ได้คิดว่าแต่แม่สิเฮ็ดแต่ซ้ำนี่เด้ แม่สิส่งมอบไม้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานให้มันเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานเขาได้มีวิชาหน้ากินเฮ็ดไว้เพื่อเขา
ครับ
เฮ็ดไว้ให้ลูกแล้วก็เฮาก็ฝึกลูกเฮาให้เป็นคน แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นำ ฝึกให้เขา ซ้ำเฮาฝึกปลานี่ล่ะ แม่คิดว่าแม่สิฝึกลูกแบบฝึกปลา
ครับ
หัดจังใดได้จังซั่น
ครับ
คันถ้าเฮาไปมั่วกับอบายมุข จังซี่นั่นลูกเฮามันก็สิเป็นแบบอย่างจังซั่นบักพร้าวตกปุกลงมันก็เป็นบักพร้าวล่ะลูกเอ้ยมันบ่เป็นบักม่วงดอก
ครับแม่
เออคันเฮาปฏิบัติโตแบบนี้ลูกเฮามันเห็นมันก็ซึมซับเองจังซี่นะ
โอ้โห ครับครับ เฮ็ดดีเนาะแม่เนาะ ผมเห็นแล้วผมอ่อนซ้อนนำนะครับ เสียดายแต่ฝนตกครับพี่น้องครับมื้อนี้
อยู่ใต้ห่มกล้วย <laughs> ทุ่มเท
<laughs> อาศัย ลี่ลี่ฝนอยู่ใต้ใบกล้วยครับพี่น้องครับ
ทุ่มเททุ่มเท
ครับครับเอาแม่สุดอันนี้เป็นสุดพื้นที่ป่ะครับเนี่ย
โอ้ยยังหลายอยู่ได้ลูกเจ้าย่างบ่ทันสุดได้นี่เหลือหลายแห้ง
สุด บ่ครับ
เหลือหลายเทื่อหน้าจังมาใหม่สาแม่ว่า
โอเคครับแม่ครับ
<laughs>
เทื่อหน้าจังมาใหม่เนาะครับเนาะ
มาเขาห่มซะก่อนถ้าเขาห่มซะก่อนฝนเริ่ม เม็ดหนักล่ะ
<laughs> ครับ โอ้หมองนี่ก็เป็นข้าง ข้างของแม่ก็ใส่เสาปูนได้เนาะแม่เนาะ
เสาปูนนะลูกเพราะว่ามันบ่ไหวเด้เฮาสิมาเฮ็ดแบบแต่เก่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เด้
ครับ
แต่เก่าเฮาเอาเป็นเสาใหม่ที่นี่มันก็เฮ็ดให้มัน งานเขาเฮานะหรือแต่ละที่ก็ใส่เป็น อาทิตย์ก็บ่แล้ว
ครับ
คันแนวนี้เฮาก็มาเอาเสาปูนแล้วเฮาก็มาเอาเอาเหล็กเฮ็ดโครงสร้างมันเลยแล้วเฮาค่อยเอาไม้ไผ่มากาดจังซี่นะ
โอ้
มันก็ ความคงทนถาวรมันก็ได้กว่ากันแล้วก็ประหยัดเวลาเฮานำจากที่เฮาต้องมารื้อมาเฮ็ดมาเก็บ
ครับ มีครบเลยเนาะครับแม่หมักโง่เงี้ยว
ค่ะ
หมักโง่เงี้ยวหมักฟักหมักบวบ
สับสนปนเปโคเล่อยู่นี่ล่ะลูกเอ้ย
ครับเขาอยู่ร่วมกันได้บ่ครับ
แม่นค่ะเขาอยู่น้ำกันได้เสย
ปลูกใส่รักไผรักมันเลย
แม่นค่ะมาย่างเขามาพี่มาเบิ่งปลาบัดนี้มันสิกินอีหลีบ่สิแกะให้เบิ่งนี่
นี่หมอง นี่หมองพักผ่อนครับ
ค่ะ ห้องนอนเว้น
หมองนอนเว้น <laughs>
มาไป
ปึ๊บ
หามาเบิ่งใกล้ๆนี่
ครับ
มาหลบฝนมาหลบฝน
ลบฝนก่อนครับพี่น้องครับ
เอาเบิ่งบัดนี้
นี่ครับ น้องน็อตพาพี่น้องเข้ามาชมตามพ่อนิวมาชมสวนเกษตรผสมผสานครับพี่น้องครับ สุดยอดของดีเมืองอุบลครับ เอาแม่ครับ อันสุดท้ายนี้อยากให้แม่ฝาก ความหาพี่น้องนะครับแม่
พี่น้องผู้บ่ทันได้เฮ็ดบ่คะหรือจั่งใด
ฝากหาพี่น้องผู้บ่ทันได้เฮ็ดนะครับ ว่าเกษตรนี่เราควรเฮ็ดบ่
กะศึกษาก่อนน่ะลูก ศึกษาว่า เรามักแบบใด ชั่งใจเจ้าของเบิ่งอย่าไปเฮ็ดตามกระแส ยิ่งคือซุมื้อนี้คนหลั่งออกจากเมืองกรุงหลั่งออกจากเมืองใหญ่หลายๆบางคนก็มาด้วยความจำเป็นมีหลายคนที่เขามาศึกษาในนี้นะเขามาเล่นนำแม่เขาก็บอกว่า ข้อยบ่ได้มักเกษตรจักเม็ดแต่ว่าข้อยจำเป็นพอไปอยู่พู้นข้อยก็อดตายก็เลยมาขอคำแนะนำแม่ก็เลยบอกว่า คนเราถ้ามาด้วยว่าใจบ่รัก เฮ็ดได้อยู่แต่ ดนดนไปนั่นความยั่งยืนมีบ่บางคนก็มีบางคนก็บ่มีเฮ็ดพอแต่ว่ารอดตายก็มีจั่งซี้นะ แต่แม่เชื่อว่า หลักของการเฮ็ดเกษตรนี่ถ้ายึด หลักของพ่อหลวง เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างจั่งใดก็รอด แม่นเจ้าสิมักหรือบ่มักถ้าเจ้ายึดหลักตัวนี้นั่นรอด แล้วก็ มันสิมีหลายๆคนที่ ถามเราว่า แล้วถ้าสมมุติว่าข้อยเฮ็ดไปแล้วข้อยบ่มักข้อยหยุดได้บ่ แม่การันตีได้เลยว่า จั่งใดเจ้าก็บ่หยุด เพราะเจ้าเห็นผลงานเจ้ามีแต่กำลังใจเจ้าสิเกิด ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ที่ติด ไอ้เกี่ยวแก่กับเรื่องนี้นะคะติดว่า เรามาเฮ็ดเกษตรโดยที่เหมือนกับสถานการณ์บ้านเมืองมันบังคับ แล้วเราสิเฮ็ดไปได้บ่ได้ เชื่อเหลือเกินว่าได้เพราะว่าหยังเราเฮ็ดไปเฮ็ดมาเดี๋ยวเราก็รักเองทำในสิ่งที่ตนเองรักรักในสิ่งที่ตนเองทำแล้วมันก็สิมีความสุขจ้ะ
ครับ <laughs> สุดยอดแฮงครับแม่ครับโอ้ผมอ่อนซ้อนนำครับ ได้ฟังมาแล้ว บ่แม่นง่ายครับพี่น้องกว่าจะมาถึงจุดนี้ บ่มีแม้แต่ข้ออ้าง
บ่มีข้ออ้างค่ะ
ครับ
คนที่สิเฮ็ดเกษตรบ่มีข้ออ้าง
เริ่มจากระเบิดจากข้างในก่อน
แม่นค่ะ
ครับ <laughs> อ่าโอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณแม่อรุณรัตน์หลายๆครับแม่ที่ แชร์ประสบการณ์แบ่งปันความสุข พาเยี่ยมชมแปลงครับแม่ขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี